ได้ไหมตรงนี้
ออกแบบไปแล้วมี9 ล้าน
มีไหม ตรงไหน
อันนี้แค่ระดับ
ทดลองดีกว่า
นะครับเพราะว่าน้ำลงไป
ไปให้ไหมครับหรือว่าไงครับ
โอเค โอเคครับ ถือโอกาสนี้ ขอบคุณทางองค์การจัดการน้ำเสียกับทางเทศบาล นครเชียงใหม่นะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่ ซึ่งทุกฝ่ายมีความห่วงกังวล เรื่อง การจัดการน้ำเสียในชุมชน ซึ่งองค์การจัดการน้ำเสียเนี่ย เป็นรัฐวิสาหกิจ ที่ย้ายมาสังกัดกระทรวงมหาดไทยฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีหน้าที่ 70-80 ไร่ 50 ไร่ครับก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับผมในฐานะรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลองค์การจัดการน้ำเสียก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับสร้างความเข้าใจและก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับว่าให้ช่วยกันนะครับให้ช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับชุมชนนี้เราอยู่ที่นี่ยังไงยังไงเราไปจากที่นี่ไม่ได้
เข้านาโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรือถังเครื่อง
ได้ประโยชน์ไหม ได้นะ ไปดูหน่อยได้ไหม
ทดลองเปิดได้ไหมเดี๋ยวเปิดหน่อยได้
เอาทดลองเปิดหน่อย เราใช้โซลาร์เซลล์เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช้โซลาร์เซลล์เป็นตัวล่อครับผมครับ
คุณลุงครับ เอาได้แล้วใช่ไหม
เปิด
แสดงว่าต้อง
4,000 ก็
45 วัน45 วัน
ดีนะท่านมีคนรับซื้อตลอด
รุ่นใหม่ครับ ทำความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชนให้เห็นความสำคัญของการ ลด การทิ้ง ของปนเปื้อนลงไปใน แม่น้ำเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ลำพังหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นองค์การจัดการน้ำเสียหรือเทศบาลนั้นไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ถ้าชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ เพราะเสียได้ร่วมกับเทศบาลในการที่จะ มอบเครื่องดักไขมัน นะครับให้กับครัวเรือนต่างๆเป้าหมายก็คือเพื่อมุ่งที่จะลดไม่ให้ครัวเรือนได้ ทิ้งของหรือว่าสิ่งปฏิกูลหรือว่าพวกไขมันต่างๆลงไปในแม่น้ำ ซึ่งมันจะยิ่งเพิ่ม ค่าน้ำเสียให้มากนี้เรียนกับพี่น้องประชาชน เรียนกับชุมชน เรียนกับผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดการน้ำเสียเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดีของชุมชน เราจะไม่สามารถดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นมาได้ ถ้าทุกคนในชุมชนไม่ช่วยกัน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ช่วยกัน
แล้วเราใช้ได้คู่กันเพาะปลูก